ดึงคำว่าสู้ที่ซ่อนอยู่ในแววตาน้อง มาเก็บเป็นทุนสำรอง
กลุ่มหนองฮีพลังใหม่ ขออาสาเป็นตัวแทนพี่น้องทุกคน เพื่อพัฒนาตำบลหนองฮี กราบสวัสดีพี่น้องชาวตำบลหนองฮี ที่เคารพวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม พศ 2568 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลหนองฮี โปรดเลือกจ่าสิบเอก สังเกตสีดาว เบอร์1เป็นนายกเทศมนตรีตำบลหนองฮี คนท้องถิ่นเข้าใจท้องถิ่น เพื่อพัฒนาท้องถิ่น
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
โปรดเลือกจ่าสิบเอก สังเกตสีดาว เบอร์1มีประสบการณ์ พร้อมทำงานทันที อดีตหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล ขออาสารับใช้พี่น้อง ชาวตำบลหนองฮี เพื่อพัฒนาตำบลหนองฮี ให้ก้าวหน้า ด้วยทีมงานหนองฮีพลังใหม่ สุจริตโปร่งใส ใส่ใจประชาชน ประกอบด้วย 1. จ่าสิบเอก สังเกตสีดาว เป็นนายกเทศมนตรีตำบลหนองฮี คนจริงใจ ใส่ใจพัฒนา 2. นายวิวัฒน์ชัย บุตรอุดร อดีตสมาชิกสภา เทศบาลตำบลหนองฮี ใจถึงพึ่งได้ เป็นรองนายกเทศมนตรี 3. นายสงกรานต์ ขันโมลี อดีตสมาชิกสภา เทศบาลตำบลหนองฮี คนหนุ่มมีอุดมการณ์มุ่งมั่นทำงานเพื่อประชาชน เป็นรองนายกเทศมนตรี 4. ร้อยตำรวจเอก สุเมธจันทภัย อดีตเลขานุการ นายกเทศมนตรี คบง่าย ใช้คล่อง เป็นเลขานุการนายกเทศมนตรี 5. นายวิเชียร สุทธิธรรม อดีตประธานสภา เทศบาลตำบลหนองฮี คนขยัน ใส่ใจพัฒนา เป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรี โปรดเลือกเบอร์1จ่าสิบเอก สังเกตสีดาว เป็นนายกเทศมนตรี ตำบลหนองฮี
โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มี